หดตัว
อะไรนะคะ
นอนชิงเกลา
มันเขียนยังไงคะอาจารย์
อาจารย์เขียนให้หน่อยนอนชิงเกลา
อ้าว
เดี๋ยวนะคะอาจารย์หนูขอจดแป๊บหนึ่ง
ครับ อ้าวนี่อยู่หน้าจอแล้ว
เออ ชื่อมันไม่ค่อยคุ้น
ครับนอนชิงเกลา
นอน มันชื่อปูนเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับเป็นปูนชนิดพิเศษ
นอนชิง
นอนเลยเนาะไปบอกเขาอย่างเงี้ย
นอนชิงเกลา
มีโทรศัพท์ไม่ถ่ายรูปไปเลยเนี่ยมันนอนชิงเกลาเลย
ถ่ายรูปหน้าจอเลยนอนชิงเกลา
นอนชิงเกลาพูดให้มันในทำนองนี้มันหาได้
ครับ ครับ
อ๋อนอนชิงเกา
นอนชิง
ครับ
เป็นปูนชนิดหนึ่งนะคะ
จะเป็นปูนชนิดหนึ่งที่ใช้ซ่อมพื้นได้
ครับ ครับ ครับ
อ๋อซ่อมพื้นได้อันนี้ผสมน้ำผสมทรายอะไรธรรมดาใช่ไหมคะอาจารย์
นะ
ผสมน้ำครับไม่ต้องผสมทรายแล้วเปิดถุงมาผสมด้วยน้ำ
ผสม
แต่ให้ช่างทำนะครับอย่าทำเอง
อ๋อ
ให้ช่างทำดีกว่าครับอันนี้เป็นความสามารถของช่างในการที่ทำงานเราทำเองอาจจะไม่สะดวกเพราะว่ามันต้องใช้เครื่องมือในการปั่นเพื่อให้ปูนมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับข้างถุงจะบอกวิธีการใช้ไว้ด้วยครับ
อืมพอดีพ่อเขาพอมีความรู้เรื่องอันนี้อยู่ค่ะแต่ว่าตอนซ่อมแซมนี่คือไม่หนูไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยรู้จักชื่อมัน
อ๋อ ถ้างั้น ครับ ข้างถุงเนี่ยเขาจะมีบอกวิธีการผสมวิธีการใช้งานนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้ลองอ่านรายละเอียดได้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะอาจารย์
โอเคได้ครับผมขอบคุณครับนะครับรู้สึกจะมีน่าจะมีอีกสายหนึ่งรออยู่ไหมครับอีกสายหนึ่งยังรออยู่ไหม นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังอยู่ในสายไหมครับสายหลุดไปนะครับก็โทรเข้ามา 029349127-8 นะครับ 029349127-8 หรือฝากคำถามทาง SMS ก็ 4219955 นะครับแต่ตอนนี้เราไปพักกันอีกสักครู่นึงครับกลับมาช่วงสุดท้ายกับช่วงสารพันปัญหาบ้านครับ
Movie Home Video ขอเสนอสุดยอดภาพยนตร์จีนประวัติศาสตร์ ขงจื้อ บรมครู นักคิด นักวิชาการ และนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้รอบรู้ที่โด่งดังไปทั่วหล้า ผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ผู้เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ จนได้รับการแต่งตั้งเป็นเสนาบดีในแคว้นลู และได้เขียนตำราซุนชิว เพื่อเผยแพร่ให้ความรู้ต่อชนรุ่นหลังต่อไป ขงจื้อ ขงจื้อจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ VCD
ชาวจีนรู้จักและยึดมั่นในเรื่องของฮกลกซิ่วมานานแล้ว และด้วยความเคารพนับถือฮกลกซิ่วเป็นเทพสามองค์ ซึ่งเชื่อกันว่าเทพสามองค์นี้จะประสิทธิ์ประสาทความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์และความยั่งยืน จึงมีการเชิญเทพทั้งสามมาไว้บูชา โดยจัดไว้ในที่สูงและมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อเดินเข้าบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ปกป้องคนในบ้านและเสริมสร้างบารมี สำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อในวันนี้ ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ รับองค์เทพเจ้าฮกลกซิ่วสีทองไว้บูชาทันที สนใจติดต่อขอซื้อภาพยนตร์ชุดฮกลกซิ่วเทพแห่งโชคลาภอำนาจวาสนาได้แล้ววันนี้ ในราคาเพียง 1,500 บาทเท่านั้น ติดต่อสอบถามได้ที่
084 550 8777
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สารพันปัญหาบ้านที่ต้องการคำตอบ
ทำอย่างไรให้บ้านของท่านน่าอยู่
เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการตกแต่งบ้าน
พบกับวิศวกรจากคลินิกช่างวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ที่จะมาตอบปัญหาค้างคาใจเกี่ยวกับบ้านของท่าน
พบกับเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับบ้านและเราทุกคนได้ในรายการบ้านน่าอยู่
ทางช่อง MVTV5 หรือทาง www.mvtv.co.th
ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง
แล้วพบกันครับ
แล้วพบกันค่ะ
ครับกลับมาช่วงสุดท้ายกับช่วงสารพันปัญหาบ้านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ที่กดมาในแฟนเพจของเรานะครับที่ www.facebook.com/กูไกรู้ใกล้ 2,000 แล้วครับเหลืออีก 8 ท่านเองอาจารย์เหลืออีก 8 ท่านจะครบ
อืม
2,000 แล้วนะ
อืมอืม
ถ้าท่านติดตามอยู่นะครับแล้วท่านที่แหมเล่น Facebook ก็เข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ www.facebook.com/กูไกรู้หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับที่ www.kukai.net แล้วเข้าไปที่หน้าจอหน้าหลักปุ๊บเนี่ยนะครับขวามือมันจะมีให้ปุ่มกดไลค์
อืม
ท่านกดไลค์ตรงนั้นปุ๊บมันจะวิ่งไปที่
อืม
Facebook ให้โดยอัตโนมัตินะครับอันนั้นคือกดไลค์แล้วก็จะโทรเข้ามาในรายการก็
อืมอืม
029349127ถึง8ซึ่งตอนนี้มีสายรออยู่อาจารย์สวัสดีครับ
อืมอืม
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณอะไรครับ
ค่ะจริยพรค่ะ
คุณจรินพรอยู่จังหวัดไหนครับ
จริยพรกทมค่ะ
จริยพรนะครับ
ค่ะ
ครับ ถามได้เลยครับ
ค่ะคือมีปัญหาเรื่องท่อน้ำนะคะ
ครับ
น่าจะเป็นคือท่อมันน่าจะเป็นหลังน้ำท่วมแต่ยังไม่เคยทำนะคะ
ครับ
ก็จะมีทรายเนี่ยค่ะตอนแรกมันก็จะไหลอืดขึ้นบนโถไปถึงโถชักโครกอะค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้มันจะเป็นเราจะต้องทำยังไงคะเพราะว่าไม่ได้มาใช้บ้านอยู่นานนะคะตอนนี้กำลังจะมาใช้อะค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับ อาจารย์ฟังปัญหาออกยัง
คือแสดงว่ามีคือโครงทราย จากตอนน้ำท่วมไง
ครับ
มันคงไหลมันไหลไปทั่วแล้วมันตอนนี้ ไหลถึงเข้าไปในชักโครกเลยนะฮะ
ค่ะขึ้นมาค่ะขึ้นมาถึงข้างบนถึง
อะไรเงี้ย คือวิธีง่ายคือหาทางเอาน้ำต่อสายยางแล้วแต่ต้องหาทางให้มันน้ำแรงๆหน่อยนะสอดเข้าไปในชักโครกเลยเพื่อให้มันเป่าทรายออกไป
อ๋อ อ๋อเป่าทรายออกไป
ใช่ครับคือแต่ต้องในขณะที่ต้องน้ำแรงๆหน่อยนะฮะต้องเอาสายยางเนี่ยแหละครับค่อนข้างใหญ่หน่อยนะฮะ ก็ประมาณสัก2
ค่ะ
นิ้ว3 นิ้วเนี่ยนะฮะสอดเข้าไปในชักโครกแล้วสอดเยอะแล้วเปิดน้ำแรง
เปิดน้ำแรงให้ดีอาจจะมีเหล็กมีอะไรเนี่ยทะลวงหน่อยนึงเพราะว่าทรายพอโดนน้ำโดนเป็นร่องปุ๊บเนี่ยมันจะไหลแต่ถ้าเกิดว่าไม่คือเนื่องจากถ้าไม่มีอะไรไปทะลวงปุ๊บเนี่ย
ๆอ่าใช่ครับ ครับมันจะได้ไหล อือฮึ
พอไหลไปเนี่ยทรายมันจะไปอัดอยู่แน่นเต็มนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราใส่น้ำลงไปอาจจะหาเหล็กที่เป็นเหล็กพวกลวดสปริงนะครับทะลวงเพื่อให้มันเป็นรูพอมันเป็นรูปุ๊บนะครับถ้ามันเริ่มไหลไปสักจุดหนึ่งได้เนี่ย
ใช่ครับอืมใช่ฮะ ไม่ก็ งูเหล็กงูเหล็ก
น้ำก็จะไหลไล่ออกไปนะครับแต่ว่าถ้ามันอยู่ตอนนี้ทรายมันถึงว่าทรายมันอยู่ในชักโครกถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอไหลออกไปปุ๊บเนี่ยทรายทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกไหลลงไปอยู่ในถังบำบัด
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการทำความสะอาดหรือว่าดูดถังบำบัดออก
อืม
แต่การดูดถังบำบัดนี่มีข้อควรระวังใช่ไหมอาจารย์
อืมใช่ใช่ครับก็คือว่าพอสูบออกมันต้องเติมน้ำไปไงไม่งั้นเดี๋ยวถังมันลอย
ครับ
แต่นี่แต่จะแปลกใจตรงที่มันเข้าไปอาจจะมีการตัดต่ออะไรสักอย่างอะนะปกติทั่วไปทรายมันจะไม่เพราะว่าไอ้ท่ออันเนี้ยมันลงถังบำบัดไง
ครับ ครับ
เช่นอาจจะไปดูที่ครับถังบำบัดในนั้นมีทรายเต็มอยู่หรือเปล่า
ตอนนั้นน้ำท่วมชักโครกเลยหรือเปล่าครับ
โอ้ท่วมค่ะท่วมท่วม
อ๋อน้ำท่วมหมดไงอาจารย์
หลักสี่
ก็เลยคงท่วมหมดคือ
ท่วมท่วมท่วมเมตรท่วมค่ะ
อ๋อถ้างั้น
ครับ
ทรายก็คงเข้าไปอยู่ในถังบำบัดด้วย
ด้วยทางนั้นเป็นไปได้ว่าในถังบำบัดอาจจะมีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการดูแลคือตั้งแต่ไล่ทรายไปแล้วไปเปิดถังบำบัดดูแล้วก็อาจจะต้องดูดทั้งทรายทั้งอะไรพวกนี้ออก
อืม อืม อืมอืม
แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราดูดทรายออกเนี่ยต้องระวังว่าอย่าดูดจนแห้ง
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
ให้ดูดแล้วต้องมีน้ำอยู่2 ใน 3 ใช่ไหมอาจารย์
ตามของถังใช่ครับเพราะเวลาพอเราดูดถังมันจะแห้ง
ครับ ครับ
ต้องเติมน้ำไว้2 ใน 3ของถังเสมอนะฮะมันจะได้ไม่
ครับ
อ๋อค่ะ
ลอยครับ
นะครับประมาณนี้
ค่ะ ลง
นะครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะไม่มีแล้วค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับผม
อ่
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
า
ครับสวัสดีครับนะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีท่านทิ้งบ้านไงมีบ้านแถวที่ทางผมไปซ่อมเนี่ยนะซ่อมคือตอนนี้ยังซ่อมไม่เสร็จเลยนะแถวแถวเมืองเอกอะ
ครับแหม ครับ ครับ แหมแต่อย่างของคุณจตุพรนี่อยากได้รูปนะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับถ่ายรูปแล้วส่งเข้ามาทางเว็บไซต์เรานะครับที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ถ้ามี อืม ครับ อืม
www.kukai.net
อืม
ส่งรูปมาแชร์ปัญหาแบบนี้กันสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าน้อยคนอาจจะที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับหรืออาจจะมีแต่เขาทำกันไปแล้วเพราะเนี่ยถ่ายรูปปัญหาเหล่านี้นะครับฝากไว้ทางเว็บไซต์เราได้ที่
ครับ อืม อืม
www.kukai.net นะครับหรือจะส่งมาทางเฟซบุ๊กก็
อืมอืม
www.facebook.com/kukai รู้ครับแต่ตอนนี้เราไปรับสายต่อไปครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สงสัยมีอยู่สักท่านหนึ่งที่โทรมาแล้วจะเป็นสัญญาณแบบนี้ตลอดเลยนะครับขออภัยจริงๆถ้าเกิดว่าท่านโทรมาแล้วติดเป็นสัญญาณแบบมันจะอื้อๆหน่อยๆนึงครับก็
อืม อืม
029349127-8 หรือจะทาง SMS ก็ 4219955 นะครับ 4219955ฝากคำถามกันเข้ามาหรือจะฝากทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับอาจารย์มีสายเข้ามาอีกก่อนที่จะหมดเวลาเหลือเวลาอีกนิดเดียวแล้วนะครับครับผมสวัสดีครับ
อืม ครับ อ๋อครับผม อืม
สวัสดีครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
ผมวินัยครับ
คุณวินัยอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่นครสวรรค์ครับ
ครับผม
ตอนอยากจะสอบถามครับ คือที่บ้านนะครับ
ครับ
ผม ปลูกบ้านสองชั้นนะฮะ
ครับ
ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้แต่ว่าผมไม่ได้ลงเสาเข็มฮะแต่เทคานไว้จะมีปัญหาอะไรไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องต่อเติม
อ๋อหมายถึงว่าจะต่อไอ้ข้างล่างให้เป็นอีกชั้นหนึ่งเลยไงฮะ
ผม ตอนเนี้ยคือบ้านไม่มีเสาครับไม่มีเสาเข็มฮะ
ครับ ครับ
ไม่มีเสาเข็ม
แต่เทคานทีนี้ว่าผมไปต่อออกข้างไว้
อืม
เป็นระเบียงครับ
แต่อยู่นครสวรรค์ปกติก็ไม่มีเสาเข็มอยู่ใช่ไหม
จะมีปัญหา
ต่อข้างๆแล้วเป็นระเบียงเลยใช่ไหม
ครับครับเป็นระเบียงมีหลังคา
อืมอ๋อเป็นระเบียงแล้วมีหลังคาด้วยแต่หมายถึงว่าตอนนี้มีอาการอะไรไหมไม่ทรุดไม่แตกไม่ร้าว
ครับ
ตอนนี้ยังครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะกั้นห้องเป็นกั้นเป็นห้องเลยนะฮะ
อืม อืมก็คือถ้ากั้นฝาพยายามใช้อย่างนี้นะใช้วัสดุเบาเช่นใช้พวกสมาร์ทบอร์ดกั้นอย่าใช้อิฐดิ
กั้นฝาขึ้นมา
อย่างนั้นน้ำหนักมันเบาไงฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยทำได้ใช่ไหมหมายถึงว่าไอ้นี่ห้องข้างซ้ายที่ต่อออกไปเนี่ยแต่เดิมมันโล่งอยู่ใช่ไหม
อืม ครับ
ใช่ครับ
อันเนี้ยจะต่ออันเนี้ยผนังเบาๆไว้
ครับ
เช่นอย่าใช้ก่ออิฐ ผนังประมาณใช้ว่าเช่นสมาร์ทบอร์ดวีว่าบอร์ดไปปิดไว้อย่างเงี้ยได้
ครับ
อืม
คือถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยเป็นมันจะหนักไง คือแถวนครสวรรค์คงไม่ตอกเสาเข็มอยู่แล้วแหละผมเชื่อว่าบางเพราะ
อ๋อ
อืม
ว่าใช้ฐานรากแผ่ใช่ไหมฮะ คือพยายามให้ข้างบนนี้เบาไว้
อ๋อ
เพราะว่ามีเวลาต่อไปตรงเนี้ยต่อไปจากตรงนี้ไปกี่เมตรฮะ3
ได้
เมตร4 เมตรได้
3 เมตรครับ3เมตรครับ
ประมาณ 3 เมตรนะฮะนี่
ครับอืม
ครับ
อย่างเงี้ย
3เมตร
ครับ
แต่ว่ายาว6 เมตร
ก็คืออันโอเคละก็คือยาวนั้นไม่เป็นไรแต่สำคัญคือต้องผนังเบานะฮะ
อ๋อต้องเบานะฮะอย่างนั้น
ต้องเบาว่าเช่นวีว่าบอร์ดสมาร์ทบอร์ด8 มิลอะไรเงี้ยครับทำเป็นห้องอะไรห้องนอนหรือไงฮะ
ครับครับต่อเป็นห้องนอนครับ
ครับก็อย่างนั้นก็ได้แล้วสองหน้าก็ติดแอร์ได้อะไรได้สบายอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วถ้าต่อไปข้างหลังอีกนะฮะตรงจั่วเป็นต่อ ไปอีก 3 เมตรได้ไหมครับ
อืม ไม่เป็นด้านหลังใช่ไหม
ครับ
ข้างหลังอย่างนี้หรือเปล่าต่อไปข้างหลังเนี้ยประมาณนี้หรือไง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ต่อไปคือทำได้แต่อย่างนี้ก็ต้องใช้ผนังเบา
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าอย่างนี้ไม่ได้ไปทำฐานรากให้มันเพิ่มใช่ไหมฮะอย่างน้อยคือเสามันก็ได้ลดภาระลง
อืม
อ๋อครับ
คือเท่ากับต่อข้างหน้าทั้งหน้าทั้งหลังหรือไงฮะ
ใช่ครับใช่ครับข้างข้างกับข้างด้านหลังครับ
ด้านข้างกับด้านหลังนี่คือต่ออย่างเงี้ยออกไปได้เนื่องจากว่าบริเวณนั้นอยู่ในอำเภอเมืองหรือเปล่าฮะหรือไง
อยู่ อำเภอบรรพตฮะ
อ๋อถ้างั้นแทบแถวนั้นอาจจะไม่ต้องตอกเสาเข็มเลยอยู่แล้วครับมันตอกไม่ลงเพราะดินมันแข็งครับ
ครับ อืม ครับ ทำได้
อ๋อ
ฟันธงทำได้
ทำได้ทำฐานรากแผ่เมตรหนึ่งก็ได้แล้วครับ
ครับ ครับ ถ้าทำไม่ได้บอกอาจารย์สำเริง
ได้
นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากครับ
ผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับจริงๆผมก็เพิ่งไปมาอาจารย์นครสวรรค์ชัยนาทเพิ่งจะมีรูปมาแชร์ใน
คือ อืม อืม อ๋อเหรอ
เฟซบุ๊กยังมีแฟน
ครับ
Facebook ถามอยู่เลยว่าถ่ายรูปที่ไหนผมบอกผมไปถ่ายมาจากชัยนาทอย่างที่อาจารย์บอกไงเขาไม่ลงเสาเข็มแล้วก็
ครับ อืม อืม
ทำตัวฟุตทำฐานรากขึ้นมา
อ่า
แล้วก็ใช้เสาท่อซีเมนต์ใยหิน
ใช่ครับก็เดี๋ยว
เป็นตอหม้อขึ้นมา
อ่า
ห่างจากพื้นดินประมาณสักประมาณ60 เซนได้
ได้ประมาณนั้น
แล้วก็ทำคานขึ้นเสาไปก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ
อืม เขาเรียกฐานรากแผ่ไม่ต้องตอกเสาเข็มนะฮะอันนี้ทำได้นะฮะก็คือโดยทั่วไปดินต่างจังหวัดมันรับน้ำหนักได้เป็น10ตันต่อตารางเมตรในกรุงเทพเนี่ยถือว่าผิวดินเนี่ย2ตันต่อตารางเมตรอันนี้ต้องตอกเสาเข็ม
ครับ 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 ครับ
เมื่อลงลึกไปข้างล่างครับ
ครับอ่ะเราไปรับอีกสายหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
ผมคุณนิยมครับ
คุณนิยมจังหวัดไหนครับ
จังหวัดสกลนครครับ
ครับผม ครับถามได้เลยครับ
ผมมีปัญหาคือผมสร้างห้องพักนะครับตอนนี้
ครับ
เวลาใช้น้ำชั้นสองนะมันจะรั่วลงมาชั้นล่างนะ
ครับ ใช้น้ำในห้องน้ำใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
ครับผม
คือถ้าแล้วข้างบนปูกระเบื้องหรือเปล่าฮะได้ปูกระเบื้อง
ปูครับข้างบนปูกระเบื้องด้วยครับ
คือ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเปลี่ยนยาแนวสมัย
ครับ
ให้เป็นยาแนวประเภทที่ ของเหลวคือยาแนวรุ่นใหม่จะเป็นยาแนวกันซึมอยู่แล้วเปลี่ยนยาแนวก็หายแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าน้ำรั่ว
เลยครับ
ถ้า
ครับ
คั
น้ำรั่วจากข้างบนนะ
นนี้มันมี เหรอครับ
ครับ
ครับ
อันนี้มัน ที่รั่วมันไม่ใช่รั่วลงเฉพาะห้องน้ำนะมันจะรั่วข้ามมาห้อง ข้างนอกอีกอะห้องนอนอีกอะ
ครับ ครับ
อืม
คือบ้านเนี่ยผมทำเป็นห้องแถวอะ
ครับ
อืม
มันจะมีชั้นบนชั้นล่างนะ
อืม
ครับ
แต่สาเหตุถ้าเกิดจากรั่วจากห้องน้ำมันก็คือแสดงว่ายาแนวก็นานแล้วอันนี้กี่ปีแล้ว ถึง10 ปี
อะไรนะ
กี่ปีแล้วบ้านหลังนี้กี่ปีแล้ว
เพิ่งทำเสร็จนะทำเสร็จเพิ่งอยู่กัน
อืม
มาเดือนกว่าๆนี่เองนะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าไม่ถ้างั้นไม่ให้เกี่ยวกับยาแนวละ
ผม อืม
แสดงว่ามีข้อบกพร่องเช่นเวลาอาบน้ำเช่นอาจจะรั่วตามขอบทั้งหมดเลย โดยเฉพาะกรณีที่มันไปรั่วข้างห้องด้วยใช่ไหมฮะ
นะ ครับออกมาข้างห้องด้วยครับ
อืม อันนั้นแสดงว่าไม่ใช่ยาแนวปกติยาแนวเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่ายาแนวนี่ยังดีอยู่
ครับ ครับ
นะหรือเผลอๆปูกระเบื้องแบบซาลาเปาก็เป็นไปได้น้ำลงปุ๊บแล้วไหลเลย
ครับคือปูแบบปูนทรายแบบซาลาเปาแล้วน้ำไปอยู่ใต้กระเบื้อง
อ่า แต่น้ำอยู่ใต้กระเบื้องเป็นไปได้นะครับ
อืม ครับ
ถ้างั้นอาจเปลี่ยนยาแนวหาย
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าพอเป็นซาลาเปาน้ำก็จะวิ่งจากห้องนี้ไปห้องนี้ได้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
อืม
เป็นไปได้ลองเปลี่ยนยาแนวสิครับถ้าอย่างนั้นนะเพราะว่าผมเชื่อว่าปูกระเบื้องแบบซาลาเปาแน่
ครับ
เพราะว่าน้ำวิ่งจากห้องนี้มันก็วิ่งไปตามร่องซาลาเปาครับ
ครับ
เป็นไปได้
ครับ
ครับผม
อ๋อเปลี่ยนยาแนวก็หายใช่ไหม
เปลี่ยนยาแนวหาย ก็ยาแนวก็หายครับปูกระเบื้องแบบ
ครับ
แล้ว
ซาลาเปา
แล้วมีที่สังเกตอยู่ที่หนึ่งก็คือข้างบนมัน มันจะมีกระปูกระเบื้องไม่ได้ระดับอยู่ประมาณ
ครับ
อืม
สองสามแผ่นนะน้ำมันจะ
อืม
น้ำจะไปขัง
ขังอยู่นิดหนึ่งฮะตรงนั้น
ครับ
นะครับ
อืม
คือตัวกระเบื้อง
มีส่วนไหมฮะ
ตัวกระเบื้องในน้ำไม่ลงหรอกแต่ว่ามันจะลงร่องข้างประกอบกับยาแนวมันอาจจะเป็นยาแนวที่มีประกอบกับปูซาลาเปาด้วยคือถ้าปูแบบเกียงหวีเนี่ยไม่เป็นไรแต่เพิ่นปูซาลาเปาน้ำก็เลยวิ่งร่องซาลาเปา
นะครับ
ครับ
ลองเปลี่ยนยาแนวเถอะครับเปลี่ยนยาแนวช่วยได้เยอะครับ
นะฮะ
นะ
เปลี่ยนยาแนวทั้งหมดเลยฮะทั้งห้องเลยฮะไม่ต้องทุบใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับเปลี่ยนยาแนว ใช่ครับเปลี่ยนยาแนวรุ่นใหม่ ใช่ครับ ไม่ต้องทุบครับไม่ต้องทุบ
โอ้ไม่ต้องทุบครับอย่าเพิ่งทุบครับ เสียเงินเยอะลองหนึ่งใช้วิธีเปลี่ยนยาแนวหลังจากเปลี่ยนยาแนวเสร็จปุ๊บนะครับลองไปดูว่ามันจะมีน้ำยาอยู่ประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นน้ำยาไปทาตามร่องยาแนวเพื่อป้องกันน้ำซึมผ่านได้อย่างถ้าของจระเข้เนี่ยเขาเรียกว่าตัวของจระเข้จะเป็นน้ำยาจระเข้นาโน อะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับ
อื ม
เป็น
จระเข้นาโนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นน้ำยาที่ไปทาตามร่องยาแนวเพื่อป้องกันน้ำซึมผ่านแต่น้ำยาพวกนี้อาจจะอยู่ได้ไม่ทนกรณีที่น้ำขังนานๆแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ 5-6 เดือนเนี่ยเราทาไป 5-6 เดือนเราทาครั้งหนึ่งก็จะลดปัญหาเรื่องของน้ำที่จะซึมลงไปได้นะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
นะครับผม
ครับ
ได้ครับประมาณนี้ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับผมทุกคำถามมีคำตอบนะครับและอย่าลืมนะครับแหมมีคำถามมีคำตอบแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมก็เว็บไซต์ของเรานะครับที่
อืม ครับ
www.googai.net อาจารย์
อืม
หรือจะเป็นทางแฟนเพจที่ Facebook www.facebook.com/googairu GOOGAIRU กูไก่รู้นะครับที่จะติดตามแล้วก็กดไลค์กันในแฟนเพจได้ส่วนพรุ่งนี้ 11 โมงเจอกับอาจารย์ที่ FM
ครับ 90.5ครับ
90.5 นะครับ
นะ
11 โมงถึงเที่ยง
เที่ยงครับชั่วโมงเดียว
นะครับ 90.5 แล้วก็พอบ่ายโมงครึ่งก็เจอกันทาง Nation Channel บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่ง
ครับพรุ่งนี้
บ่าย 3ก็ไปเจอกันทาง FM 99 Active Radio
ครับ
1ทุ่มก็ไปเจอกันทาง6โมงครึ่งก่อน6 โมงครึ่งเจอกันทาง
อืม
MVTV Star Channel
อืม
1ทุ่มเจอกันทาง MCOT 1 True Vision ช่อง 98 อันนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์
อืม ครับ
จริง MCOT 1เนี่ยเจอกันทุกวันเลย1ทุ่มถึง2ทุ่ม
ครับตอนนี้
ช่วงที่2จะเจอกับอาจารย์สำเริง
ครับ
คอยดูต่อไปจะมีอะไรใหม่ๆให้ดูกัน
อืม
นะครับแต่จริงๆอาจารย์มีอีกหลายที่นะ วันธรรมดาเนี่ยฟังวิทยุคลื่นไหนนะอาจารย์
ตี 5ถึง7 โมงเช้า 107.6 101 FM 107.60
ตี 5 ถึง 7 โมงเช้า ครับ
เพลงเก่าๆเล่าเรื่องบ้านนะเพลงเลยมีเล่าเรื่องบ้านแต่ส่วนใหญ่เล่าเรื่องบ้านน้อยแล้วเพลงจะเยอะละ
ครับ ครับ ครับเพลงเยอะๆ
เพลงจะเยอะเพราะว่า 2 ชั่วโมงท่านตื่นแล้วตอนนี้ท่านตื่นมา
ครับ ครับ
อันนี้5 วันเต็มมาวันละ2 ชั่วโมงนะฮะนะฮะแล้วก็แหมมันเยอะไง
ครับ มันเยอะไงเยอะจัด
บรรยายใช้เวลานานในการเยอะจัดครับแต่ว่าโดยภาพรวมมันยังน้อย
ครับ แต่ทั้งหมด ครับทั้งหมดนี้ท่านติดตามรายการเราได้หรือติดตามรายการย้อนหลังนะครับท่านเข้าไปในเว็บไซต์ www.googai.net จะมีติดตามรายการย้อนหลังนะครับมุมพบปะช่างสนทนาปัญหาบ้านที่จะพูดคุยกันนะครับแล้วก็ในหน้านั้นก็จะมีให้กดไลค์ทางแฟนเพจกันได้นะครับติดตามรายการบ้านน่าอยู่หรือรายการต่างๆเราได้นะครับทุกวันเสาร์
อืม
2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับทาง MV5 กับอาจารย์สำริดพิงค์และก็ผมเองสัญชัย ขนานนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วอาจารย์
ครับ
เราคงมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้า
ครับ
กับรายการ Baannayoo ตอน 2 ทุ่มครึ่งวันนี้เวลาหมดและหมดเวลาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกครั้งกับสุดยอดวิชาไหมฟ้าของจอมยุทธ